ตอนที่ 80 ยอดแหลม ดอกจัน1สัปดาห์ต่อมาดอกจันอัญประกาศคู่ ฉันฟื้นแล้วรินลืมตาพร้อมกับประกาศเมื่อเขาทำอย่างนั้นเขาก็เริ่มปรับตัวกับประสาทสัมผัสของเขา อัญประกาศคู่ ก็ไม่ต่างกันมาก ขณะที่เขาลุกขึ้นนั่งเขาสังเกตเห็นว่านอกจากจะรู้สึกเร็วขึ้นเล็กน้อยในการประมวลผลสิ่งรอบข้างแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนั้น ไม่รู้สึกแตกต่างแต่ฉันรับรองได้ว่าความเร็วในการประมวลผลของคุณดีขึ้นอย่างมาก คุณกำลังประมวลผลประสาทสัมผัสของคุณแบบเรียลไทม์โดยไม่ช้าและคุณสามารถควบคุมการทำงานของมอเตอร์ได้ทันทีโดยไม่ช้าคุณจะสังเกตเห็นสิ่งนี้ในครั้งต่อไปที่คุณต่อสู้แต่คุณสามารถดูสถานะของคุณได้เช่นกัน โอ้สถานะ โปรไฟล์ ชื่อดรีมเผ่าพันธุ์มนุษย์เพศชาย คลาสช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ ชื่อเรื่อง Origin Seeker ระดับ 155 สถิติความแข็งแกร่ง B ความว่องไว B ความแข็งแกร่ง B เวทมนต์ B บวก สกิลติดตัวโซเฟีย LV 61 เวทมนต์ LV 30 ทักษะใช้งานอัญเชิญจากอีกโลกหนึ่งเวทมนต์แห่งวัสดุ LVL 30 อัญประกาศคู่ ความว่องไวของฉันเพิ่มขึ้นจาก B เวทมนต์และพละกำลังสูงขึ้นกว่าเดิม ถูกต้อง แม้ว่า Agility จะเป็น dynamic มากกว่าแค่ความเร็วในการประมวลผล แต่ก็เป็นตัวแทนที่ดีของการปรับปรุงของคุณ และเวทมนต์และความแข็งแกร่งของคุณก็เพิ่มขึ้นหลังจาก level up ทั้งหมด เข้าใจแล้ว ตอนนี้ฉันสมบูรณ์100%แล้วแล้ว ชายชราอยู่ไหนรีมแผ่ประสาทสัมผัสไปทั่วบ้านแต่มองไม่เห็นริดเขาอยู่ข้างนอกเหรอ จริงๆแล้วเขาจากไปเมื่อวันก่อนเขาน่าจะอยู่ที่สปายในตอนนี้ทำไมเขาไปเร็วจัง ที่จริงเขามาคุยกับฉันตอนคุณหลับและบอกว่าเขาไม่อยากบังคับคุณไปไหน หากคุณต้องการไปยังอาณาจักรอื่น คุณก็ทำได้เขาแค่อยากให้คุณทำทุกอย่างที่คุณต้องการโดยไม่กดดัน เขายังทิ้งเงินไว้ให้คุณด้วย โซเฟียชี้ให้เขาดูถุงและกล่องบนโต๊ะข้างๆพวกมันคล้ายกับของที่กราฟให้เขายกเว้นว่าจะมีกล่องสองกล่องแทนที่จะเป็นกล่องเดียว อัญประกาศคู่ โอ้ขอบคุณสำหรับเงินแต่ฉันยังวางแผนที่จะไปที่ต่อไป ตอนนี้ฉันจะต้องสำรวจสถานที่บ้าๆนั่นคนเดียว พูดตามตรงบางทีเขาอาจจะแค่ล้อเล่นกับคุณเหมือนกัน แต่ไม่ว่าด้วยวิธีใดคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้ มีทองมากกว่า20,000อยู่บนโต๊ะของคุณมากพอที่จะซื้ออะไรก็ได้ดังนั้นหากมีอะไรที่เราอยากทำเราก็สามารถทำได้ ฉันไม่มีแผนอื่นเมื่อเร็วๆนี้ทุกอย่างถูกโยนออกไปนอกหน้าต่าง เราไม่จำเป็นต้องทำงานในแกนกลางให้เสร็จด้วยซ้ำถ้าเราไม่ต้องการ เราควรมุ่งหน้าไปที่สปายฉันอยากรู้ว่ามีอะไรให้เรียนรู้ไหมรินลุกจากเตียงและเอาเงินในกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปนอกบ้าน อัญประกาศคู่ เอาทั้งหมดนี้ไปกับฉันด้วยรินยกมือขึ้นและใส่บ้านและห้องทำงานลงในคลังของเขา หลังจากนั้นน้ำรอบตัวเขาก็เริ่มไหลลงสู่พื้นที่ว่างเปล่า ดอกจันศาสตร์ดอกจัน ความฝันลอยขึ้นเหนือน้ำและเหนือทะเลสาบเขาหยุดและมองไปที่โดม คงจะดีถ้าฉันเอาโดมทั้งหมดนี้ไปด้วย ฉันจะมีสวงสวรรค์เป็นของตัวเอง คุณสามารถมีสวรรค์ของคุณเองได้ในพื้นที่ความคิดของคุณ จริงแต่ความเป็นจริงก็มีเสน่ห์ของมันเอง แม้ว่าบางครั้งมันจะทำให้ข้าอยากตายก็ตาม ไกลแค่ไหนถึงสปาย เมืองหลวงอยู่ห่างออกไปไม่กี่พันไมล์ใช้เวลาไม่เกิน2-3 ชั่วโมงก็ไปถึงที่นั่น งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ความฝันเริ่มบินขึ้นไปบนหลังคาเขาผ่านบันไดและขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งเขาสวมชุดเกราะและนำลูกบอลมานาออกมา ลูกบอลมานาล้อมรอบเขาเป็นทรงกลมขนาดใหญ่และเริ่มรวบรวมมานารอบตัวเขา ถึงเวลาสำหรับความเร็วที่น่าหัวเราะ ทิ้งความคิดเห็นสุดท้ายไว้เบื้องหลังริงระเบิดออกไปยังสปาย เราจะเห็นมันเหนือขอบฟ้าเร็วๆนี้ อัญประกาศคู่ อัญประกาศคู่ริงเงยหน้าขึ้นเขาบินมา2 ชั่วโมงแล้วและเขารอคอยที่จะได้เห็นเมืองนี้ ดังที่โซเฟียกล่าวในไม่ช้าเขาก็มองเห็นกำแพงเหนือขอบฟ้า หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มองเห็นยอดแหลม อัญประกาศคู่ นี่มันโลกแห่งจินตนาการจริงๆ เมื่อริงเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเขาก็มองเห็นสิ่งก่อสร้างที่สูงตระหง่านอย่างยอดแหลม เริ่มจากศูนย์กลางคือหอคอยหลักสอไปที่แท้จริงมันเป็นสิ่งที่ยืนอยู่เหนือสิ่งอื่นใดที่1,100 เมตรและเมื่อคุณขยายจากที่นั่นตึกต่างๆก็สั้นลงเรื่อยๆริงไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับตึกสูงๆแต่เขาไม่เคยเข้าใกล้ขนาดนี้มาก่อน โดยเฉพาะจากมุมมองนี้ไม่เพียงแต่หอคอยหลักที่สูงเท่านั้น แต่ยังมีขนาดใหญ่อีกด้วยดูเหมือนว่ามันสร้างจากหินเรียบและมีเส้นเลือดโลหะไหลขึ้นตามร่างกายที่เต้นเป็นจังหวะด้วยมานา การออกแบบของพวกเขาเป็นหอคอยผู้วิเศษแบบคลาสสิกเช่นกัน แค่ใหญ่จริงๆ นั่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งริงสามารถสัมผัสได้ถึงมานาจำนวนมหาศาลที่ไหลเวียนไปทั่วเมืองแม้จะอยู่ห่างออกไปหลายไมล์ก็ตาม ปริมาณมานานั้นมากกว่าที่เขาจัดการที่โดมหลายเท่าได้อย่างง่ายดายและไม่เพียงแต่มีมานาจำนวนมากเท่านั้นแต่เมืองนี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับมนต์เสน่ห์บางอย่าง โซเฟียมี mana barrier อยู่ทั่วเมืองหรือเปล่า ขณะที่ริงมองไปที่เมืองเขาสามารถเห็นสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นซึ่งปกคลุมทุกสิ่งในโดมออกไปจนสุดกำแพงแหล่งที่มาดูเหมือนจะเป็นเสาไปหลัก มี ฉันรู้สึกได้ถึงการไหลของมานาที่มาจากสปายออกไปยัง barrier แต่ฉันไม่สามารถติดตามแหล่งที่มาของมานานอกเหนือจากนั้น ถ้าเราสามารถเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางนี้เพียงแค่มองสถานที่นี้คงหมดสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างที่มันเป็น ฉันไม่สงสัยเลยเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญที่นี่ น่าจะมีแม้กระทั่งคลาสสีไม่กี่คนและพวกเขามีวิธีแน่นอนเพื่อปกปิดความลับใดๆก็ตามดังนั้นหากพวกเขาไม่ต้องการให้เราพบบางสิ่งเราคงไม่ทำอย่างน้อยก็ไม่ง่ายเอาละมุ่งหน้าไปที่กำแพงกันเถอะฉันจะบินผ่านไม่ได้สิ่งกีดขวาง ความฝันเริ่มมุ่งหน้าลงหน้าประตูเขาพบถนนเข้าประตูและลอบลงจอดท่ามกลางผู้คนนับร้อยที่เข้าออกเขาถอดชุดเกราะและลูกบอลมานาออกแล้วแต่งตัวเหมือนผู้ชายทั่วไปอย่างน้อยก็ในโลกของเขา โอ้แล้วป้ายชื่อของฉันล่ะรินจำได้ว่าไม่ได้อัปเดตที่เดอะเมลเทนแม้ว่าเขาจะค่อนข้างแน่ใจว่าพวกเขาแค่ดูชื่อแต่นั่นอาจไม่ใช่ในกรณีนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเราสามารถแก้ไขได้เอง โอ้ตกลงอัญประกาศเดี่ยวรินหยิบป้ายชื่อทองแดงออกมาดูมันยังคงมีสถานะเรนเจอร์ปลอมของเขา ปัญหาเดียวคือเราไม่รู้จักคลาสอื่นจริงๆเราไม่สามารถใส่นักเวทและคาดหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น เราต้องผ่านประตูเท่านั้นดังนั้นฉันคิดว่าเราสามารถส่งช่างตีเหล็กหรืออะไรสักอย่างได้ ฉันเดาว่าใช้งานได้เพียงให้แน่ใจว่ามันดูเป็นของแท้โปรด ฉันสามารถเอาชนะพวกเขาได้โดยการตั้งโปรแกรมเครื่องมือใหม่ไม่ต้องพูดถึงการปลอมป้ายชื่อคงจะดี ขณะที่ดรีมมองไปที่ป้ายชื่อของเขาเขาสามารถเห็นข้อมูลกำลังเปลี่ยนแปลงอาชีพของเขาเปลี่ยนเป็นช่างตีเหล็กและระดับของเขาเปลี่ยนเป็นระดับ 64 ขณะที่เขาเข้าแถวรอและเข้าใกล้ประตูมากขึ้นเขาก็เห็นขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อเข้าไปอันที่จริงมันไม่ใช่ยามตรวจตราทุกคนมีตารางที่ผู้คนจะวางป้ายชื่อและจะได้รับการยืนยันโดยอัตโนมัติแม้ว่าจะยังมีคนเฝ้าประตูอยู่แต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรโดยตรง ในไม่ช้าก็ถึงคราวของดรีมที่จะต้องสแกนจานของเขาเขาเดินไปวางมันลงบนโต๊ะภายในชั่วพริบตาแสงสีเขียวสว่างขึ้นและเขาถูกปล่อยให้ผ่านไปเขาเข้าไปในเมือง คืออย่างนั้นสินะ เมื่อดรีมเดินผ่านก็พบกับเมืองที่คึกคักอย่างแท้จริงมันคล้ายกับภูเขาเพียงแต่สว่างกว่าเนื่องจากไม่ได้ถูกโดมหินปกคลุมมันเป็นวันที่อากาศแจ่มใสและทุกคนก็ออกมาข้างนอก อาคารไม้และหินที่สวยงามมีอยู่ทั่วไปและเป็นที่ตั้งของร้านค้าโรงแรมร้านอาหารและสิ่งอื่นๆที่คุณต้องการดูเหมือนจะมีทุกอย่างที่นี่ความฝันเพียงแค่เลือกถนนและเดินไปตามถนน ความฝันเงยหน้าขึ้นมองโซเฟียดึงและชี้ให้เขาขึ้นไปบนฟ้าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาสามารถเห็นคนกำลังบินอยู่ ดังนั้นการบินก็โอเคที่นี่เป็นเรื่องดีที่จะรู้ ถ้าคุณวางแผนที่จะปกปิดความจริงที่ว่าคุณเป็นคลาส2ที่เก่งกาจคุณก็ควรยับยั้งชั่งใจไม่มีชุดเกราะไม่มีมานาบอลและฉันได้ตั้งค่าระดับมานาของคุณเป็น C ฉันสงสัยว่าต้องใช้อะไรบ้างถึงจะบินได้เหมือนมีเวทมนต์บางอย่างหรืออะไรก็ตามถ้าชายชราอยู่ที่นี่เขาจะบอกฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหน เราสามารถสันนิษฐานได้โดยอัตโนมัติว่าสถาบันเวทมนต์จะอยู่ใกล้กับสปายไม่ใช่ที่ชานเมืองดังนั้นเริ่มมุ่งหน้าให้ลึกขึ้น ฉันควรจะบินหรือจะวิ่งบนตึกก็ได้เสียงสนุกมาทำกันเถอะดรีมยิ้มแล้วมองขึ้นไปบนหลังคาตึกเขางอเข่าเล็กน้อยและกระโดดขึ้นไปบนยอดตึก เพียงให้แน่ใจว่าฉันไม่ได้ทำลายอะไรแน่นอนวงเล็บเหลี่ยมปิด พูดอย่างนั้นดรีมก็มองไปที่ใจกลางเมืองเขาสามารถเห็นหอคอยทั้งหมดและวิธีที่พวกเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็นจุดเดียวมันเป็นภาพที่เหนือจริงสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นบนโลก เขาไม่หลงเสน่ห์อยู่นานและถูกเตะออกไปพุ่งข้ามอาคารสองสามหลังและลงจอดห่างออกไปกว่า100 เมตรเขากระโดดอีกครั้งและไปอีก100 เมตร เนื่องจากเมืองมีความกว้างอย่างน้อย15 ไมล์เขาต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการเข้าใกล้ใจกลางเมืองแต่ในที่สุดเขาก็เริ่มขึ้นมาบนอาคารที่สูงขึ้นเขายังคงปีนขึ้นไปตามสไตล์ Assassin's Creed และมองดูเมืองเบื้องล่างให้ดี เฮ้เจ้าหนู ทันใดนั้นดรีมก็ได้ยินเสียงตะโกนเขามองกลับไปและเห็นชายคนหนึ่งบินมาหาเขาเขาหยุดอยู่บนยอดตึกและสงสัยว่าทำไมเขาถึงถูกไล่ล่า คุณเคลื่อนไหวเร็วมากเพราะยังเด็กคุณชื่ออะไร ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะอายุ40ขึ้นมาและลงจอดใกล้กับดรีมเขาสวมเสื้อคลุมข้างหลังและมีไม้เท้าสั้นคาดเอวพร้อมอัญมณีที่ปลาย ฉันชื่อดรีมมีอะไรให้ช่วยไหม ใช่ฉันเป็นมอนิเตอร์ที่นี่และฉันเห็นคุณวิ่งข้ามตึกคุณต้องเป็นคนใหม่ไม่อย่างนั้นคุณจะรู้ว่าคุณทำไม่ได้โอ้ฉันไม่รู้และใช่ฉันใหม่ ตัวเลขมันสามารถทำลายอาคารได้ดังนั้นเราแค่ถามว่าคุณอยู่บนถนนหรือเปล่าคุณจะรีบไปไหนคุณเคลื่อนไหวเร็วมากโอ้ฉันกำลังพยายามหาสถาบันการศึกษาอยู่ฉันเพิ่งมาถึงเมืองและกำลังวางแผนที่จะเข้าร่วมอ้าวไปสมัครเหรอใช่ฉันวางแผนไว้แล้วคุณรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน ฉันรู้จริงๆแล้วสถาบันเป็นคอมเพล็กซ์คุณจะเห็นว่าสเปียร์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นอิสระจากกันแต่จริงๆแล้วสถาบันเป็นพื้นที่ปิดระหว่างสี่ต่อไปคุณจะเจอมันในทิศทางนั้นดูเหมือนปราสาทจึงหาได้ง่าย ชายคนนั้นชี้ไปที่ตึกมากมายแน่นอนว่าความฝันสามารถมองเห็นโครงสร้างสูงคล้ายปราสาทห่างออกไป2-3 ไมล์ งั้นฉันไปที่นั่นเพื่อลงทะเบียนเลยไหม ไม่ถ้าคุณต้องการลงทะเบียนสำหรับสถาบันการศึกษาคุณจะต้องไปที่อาคารที่พวกเขารับผู้สมัครเป็นกลุ่มสำหรับกระบวนการสัมภาษณ์ทุกสัปดาห์ซึ่งคุณจะได้รับการทดสอบโอ้แล้วตึกกินอยู่ที่ไหนมันคือเสาไปตรงนั้น เขาชี้ไปที่ยอดแหลมสูงประมาณ200 เมตรมันอยู่ใกล้พวกเขาจริงๆห่างไปไม่กี่ถนนนอกจากนี้ยังมีป้ายขนาดใหญ่ที่มีคำว่า Mage Association ให้ทุกคนได้เห็น โอ้หวานขอบคุณแน่นอนอัญญประกาศคู่ จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปรินกระโดดลงไปที่ถนนและมองดูชายคนนั้นบินหนีไป ในเมื่อมันอยู่ตรงนั้นฉันก็จะบินไป รินเข้าสู่ภาวะล่องหนเมื่อมอนิเตอร์ไม่อยู่ในสายตาและพุ่งขึ้นไปบนฟ้าไม่ถึงนาทีต่อมาเขาก็ลงมาที่หน้าอาคารกิล นี่ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมมากกว่าที่ภูเขา รินยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่เข้าออกอาคารมีผู้คนหลายร้อยคนในพื้นที่ใกล้เคียงตามลำพังเขาสามารถจินตนาการได้ว่ามีคนอยู่ในอาคารกี่คนแม้ว่าเขาจะสามารถแผ่ประสาทสัมผัสออกไปดูได้แต่เขามั่นใจว่ามีคนมากมายที่สามารถสัมผัสเขาได้เขาไม่ต้องการดึงดูดความสนใจ ในเมื่อฉันต้องพบใครสักคนฉันว่าฉันควรจะดูเรียบร้อยฉันดูดีไหม รินมองตัวเองเขาได้พบกับผู้คนใหม่ๆและไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ดูน่าสงสารภาพลักษณ์ที่เขาไม่ได้หลุดออกไปเพราะตอนนี้เขาสวมเสื้อสอเวเตอและเสื้อฮูด ฉันคิดว่าเราควรเปลี่ยนอย่างน้อยฉันก็ยังซ่อนตัวอยู่คนเหล่านี้สวมอะไร รินมองผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างใกล้ชิดผู้ชายส่วนใหญ่สวมเสื้อผ้าพอดีตัวที่เรียบง่ายซึ่งดูดีจริงๆเช่นกางเกงและเสื้อเชิ้ตกับเสื้อกั๊กสาวๆยังสวมชุดสวยๆหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คล้ายกับผู้ชายเช่นกางเกงเป็นต้นแม้ว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่นี่ดูเหมือนจะพัฒนาไปมากแต่ก็ยังดูแตกต่างจากเสื้อผ้าสมัยใหม่ของเขามากเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพวกมันมียางยืดหรือไม่ อัญญประกาศเดียว ฉันคงเข้ากับแฟชั่นของพวกเขาไม่ได้จริงๆที่นี่ลองนี่สิโซเฟียพูดขึ้นและถอดเสื้อผ้าของดรีมออกเขามองดูตัวเอง เธอแต่งตัวให้เขาด้วยรองเท้าที่ใส่สบายกางเกงสแล็กสีเข้มดีและกระดุมสีดำเสื้อเชิ้ตไม่มีเนคไทและไม่ติดกระดุมจนเห็นกล้ามหน้าอกเล็กน้อยไม่ใช่ว่ากล้ามของเขายังไม่โผล่ออกมาจากเสื้อมีใครเห็นเสื้อพันรอบแขนและหน้าท้องที่กระชับของเขาผมสีน้ำตาลนุ่มสลวยของเขาถูกหวีสั้นยุ่งเหยิงและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนาฬิกาเศษไม้สำหรับสำเนียง เสื้อผ้าเป็นแบบกึ่งทางการแต่ด้วยออร่าและท่าทางของเขาทำให้มันดูสบายๆแต่ดูมีระดับเขาชอบสิ่งที่มีระดับและไม่มีปัญหากับเครื่องแต่งกาย ดรีมถลกแขนเสื้อขึ้นเหนือข้อศอกและดูเหมือนว่าเขากำลังจะออกไปเที่ยวกับเศรษฐีอายุประมาณ20ปีแม้ว่าโลกนี้จะมีสไตล์ที่แตกต่างออกไปสำหรับคนร่ำรวยดังนั้นเขาจึงดูแปลกแยกแต่เขาไม่ได้กำลังจะใส่ชุดยุคกลางดังนั้นเขาจึงจัดการกับมันเขามั่นใจในตัวเองและดูดีนั่นคือทั้งหมดที่สำคัญ หลังจากตรวจสอบตัวเองและเพิ่มความมั่นใจแล้วเขาก็ปลดการพรางตัวและเดินเข้าไปในอาคารหวังว่าขั้นตอนการลงทะเบียนจะไม่น่าเบื่อ จบ บ บ